สวัสดีครับด้วย สวัสดีครับแม่จะเอาลง YouTube
สวัสดีครับ วันนี้เราน้ำท่วม
ว่ามาเลยว่ามาเลย วันนี้จะพามาชม
เดี๋ยว
วันนี้จะพามาชมน้ำท่วมนะครับ
วันนี้จะมาทำน้ำนะคะแต่ว่าเตี๋ยวพูด
<coughs> วันนี้น้ำท่วม นาข้าวที่บ้านกุดฉิมครับอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นครับ
โอ้โห ปกติตรงนี้เป็นป่า
อันนี้เป็นน้ำท่วมรอบสองแล้ว
น้ำลดรอบ น้ำลดรอบตอนนั้นนะแต่ว่ามันก็เพิ่มขึ้นมาอีก
ครับผม วันนี้น้ำก็เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนะคะ ตรงนี้เป็นทะเลแล้วปกติเป็นนาข้าวนะคะ
แล้วตรงนี้ก็ต้องเป็นกำแพง
เห็นไหมคะ
ไม่ใช่กำแพง
อันนี้ก็ โอ่งต้องมัดไว้นะคะเดี๋ยวลอยน้ำหนี โอ้